นี่นะครับรีวิวจากด้านบนนะครับ ข้างล่างเนี่ยที่ผมไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนั้นน่ะ จะเป็นตลาดขายยาแล้วแบ่งเป็น3แยกนะครับ ทางซ้ายกับทางขวา จะเป็นแม่ค้ากับทางลาวเยอะนะครับ อันนี้คืออะไรอะครับ ฮะ อ๋อ สาหร่ายใช่ไหมครับ อันนี้หอยอะไรอะครับ โอ้มันยังไม่ตายเลยใช่ไหมครับเนี่ยกินยังไงครับเนี่ย
เอาไปปิ้งเอาไปต้ม
เอาไปปิ้งไปต้มเหรอครับ แล้วอันนี้เหรอครับ อันนี้ ไม้ก่อไฟเป็นเปลือกไม้เหรอครับ ไม่เป็นไรอะไม้สนมันแสดงว่ามันติดไฟง่ายใช่ไหมครับตัวนี้ อันนี้แมลงอะไรครับ อันนี้แมลงอะไรครับ
เนี่ย
เนี่ย ว เนี่ย วเขาเอาไปแกงเหรอครับอ๋อ พบกับผมนะครับในช่อง YinFinFood นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาเดินตลาดเป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาดนัดไทยลาวนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนาดนะครับ บ้านหนาดนี่จะอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ที่ตลาดไทยลาวบ้านหนาดเนี่ยจะมีแค่อาทิตย์ละ1วันนะครับคือวันอังคารนะครับแม่ค้านี่จะเริ่มขายตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับส่วนมากแม่ค้าเนี่ยจะมีทั้งคนไทยและคนลาวนะครับถ้าเป็นคนลาวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพายเรือข้ามมานะครับเพราะตรงนี้เป็นจุดผ่อนปลนนะครับที่สามารถคนลาวมาขายของได้นะครับนี่เดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับตรงนี้เป็นฝั่งโขงเลยนะครับและด้านหน้านี่คือตลาดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินตลาดนะครับ คลิปนี้ผมจะถ่ายแบบยาวๆเลยนะครับแบบเอาแบบเรียวๆยาวๆเลยจะได้ดูว่าที่ตลาด ไทยลาวบ้านหนาดจังหวัดนครพนมเนี่ยมีอะไรขายบ้างเลยนะครับ มาแรกเลยผมก็เจอก่อนเลยครับนี่ครับ จะเป็นส้มนะครับ เขาเรียกว่าส้มก็เหมือนแหนมนั่นแหละครับแล้วก็มีร้านขายต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเรื่อยๆเลยนะครับ คลิปนี้ยาวครับ เดินดูบรรยากาศตลาดกันนะครับ จะมีคนไทยมาซื้อของเยอะแยะเลยนะครับ และแม่ค้าเนี่ยจะมีทั้งคนไทยคนลาวเลยนะครับ
มาเด้อจะเด้อ
คนเยอะมากครับวันนี้ครับเพราะตลาดนัดเนี่ยมีแค่อาทิตย์ละ1วันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพืชผักทางเกษตรนะครับ
ปลาโคตรมาตัวใหญ่
โอ้ปลาตัวใหญ่มากปลาตัวใหญ่มากเลยครับ อันนี้คืออะไรครับอ๋อ อันนี้เป็นหนังควายเหรอครับ อ๋อ ครับ
เป็นบ้านกุฉิม
อ๋อของกินพื้นบ้านเขาเอาไปย่างกินใช่ไหมครับ
มันเผาค่ะ
เผาเหรอครับอ๋อครับผม
เผาไฟ ลุกๆแล้วก็เผาเลย
อ๋อส่วนมากแม่ค้านี่มาจากฝั่งลาวหรือเปล่าครับ
มีทั้งลาวทั้งไทย
เขาจะพายเรือข้ามมาใช่ไหมครับถ้าเป็นแม่ค้าทางลาว ส่วนมากสินค้าทั่วไปจะเป็น
น่าจะเป็นพวกฝั่ง
อ๋อถ้าเป็นตรงกองกลางจะเป็นแม่ค้าทางฝั่งลาวโอเคครับ เดี๋ยวผมไปเดินดูก่อนนะครับขอบคุณนะครับ นี่ครับเราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับถ้าขายตรงกลางๆอย่างเงี้ยจะเป็นแม่ค้าจากฝั่งลาวนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับเพราะทางฝั่งลาวเนี่ยเขาจะปลูกพืชปลูกอะไรกันเยอะ แล้วราคาจะถูกมากเลยนะครับ โอ้อันนี้เป็นปลานะครับเป็นปลา อันนี้ปลาเหรอครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ หอยอ๋ออันนี้เจอหนังควายอีกแล้ว หนังควายใช่ไหม ครับหนังควาย คนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเดินเส้นกลางนะครับเพราะเส้นกลางจะเป็นแม่ค้ามาจากทางฝั่งลาวนะครับ จะได้เห็นว่าทางลาวเขาเอาอะไรมาขายกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นผักนะครับที่เห็น ผักต่างๆเยอะแยะเลย ตลาดนี้เริ่มขายตั้งแต่6 โมงเช้าเลยนะครับจนถึงเที่ยงนะครับประมาณสัก11 โมงเนี่ยพวกพ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มเก็บกันแล้วเก็บร้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินข้างล่างก่อนนะครับเพราะส่วนมากด้านล่างเนี่ย จะมีคนลาวกับคนไทยขายเยอะส่วนด้านบนเนี่ยตรงนั้นน่ะเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่ข้างบนตรงนั้นเนี่ยจะมีข้างบนจะมีตลาดอีกนะครับข้างบน นี่ครับบนนู้นเนี่ยขึ้นไปจะมีตลาดข้างบนอีกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเดินข้างล่างก่อนเพราะข้างล่างเนี่ยติดริมโขงเลยเห็นไหมครับข้างหลังเนี่ยจะเป็นฝั่งโขงเลยจะเป็นแม่น้ำโขงข้างหลังนะครับ
อยู่ตลาดก็ได้
อันนี้คืออะไรเนี่ยครับ คืออะไรครับผมไม้เอาไปทำอะไรครับ อ๋อ เป็นเปลือกไม้นะครับ
เห็นบ่นางเราลงดิ
นี่เราเจอหนังควายแล้วครับหนังควายนี่มีเห็นขายกันหลายร้านเลยนะครับ คนเยอะมากครับตลาดนี้ นี่เราเจออะไรแปลกๆอีกแล้ว
ทำสวยทำงามเด้อแม่บ่มักบ่ปีใหม่
โอ้โหแม่ค้าเยอะมากครับ นี่เจอหนังควายแล้วโอ้มีปูขายด้วยครับปู นี่ครับปู มีหนูด้วยครับเห็นหนูด้วยเห็นหนูด้วยครับ นี่หนู นี่ครับมาได้นี่เราจะเห็น แม่น้ำโขงชัดๆเลยนะครับนี่จะเป็นท่าเรือนะครับที่ทางแม่ค้าทางลาวเนี่ยเขาจะนำเรือมาจอดตรงนี้กันนะครับข้ามมาขายตรงนี้กันได้เลยครับ เดี๋ยวเดินดูต่อครับเดี๋ยวเดินข้างล่างก่อนครับ ข้างล่างนี่แม่ค้าเยอะมากเดี๋ยวเราค่อยขึ้นข้างบนต่อ ดูคนครับ เยอะมากครับ โอ้โห อ๋อนี่เป็นหอมกระเทียมแล้วนะครับตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็น อ๋อเป็นเกาลัดครับแล้วก็มีพวกปลามีเห็ด นี่สมมติจะเป็นปลานะครับ อันนี้คืออะไรอะครับ เห็ดเหรอครับ
เฮ็ดกระด้างเฮ็ดซอย
อ๋อเห็ด นี่เป็นเห็ดนะครับไม่เคยเห็นครับแปลกใหม่มาก ร้านนี้เป็นร้านขายปลาครับเยอะมากเลย
มันกระด้างหนาว
อ้าวเจอของแปลกแล้วครับ อันนี้คืออะไรอะครับ ฮะ อ๋อ สาหร่ายใช่ไหมครับอ๋ออันนี้เป็นสาหร่ายครับสาหร่าย ด้านนี้จะเป็นมะพร้าวแก้วแล้วนะครับมีมะพร้าวขายด้วยทางนี้ มาร้านนี้จะเป็นไข่มดแดงนะครับไข่มดแดง ร้านนี้คนรุมเยอะครับขายปูครับขายปูแล้วก็มีปูมีหอยมีกบ ตรงนั้นก็จะเป็นหอยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหอยกันครับ นี่ครับร้านนี้ขายหอยครับนี่จะเป็นหอยนะครับ อันนี้แมลงอะไรครับ อันนี้แมลงอะไรครับ
เหนียว
เนี่ย
เหนียว
เนี่ย เขาเอาไปแกงเหรอครับอ๋อ
อร่อย
มาจากทางลาวใช่ไหมครับแมลงตัวนี้
จะมาตะลาวไทย
อ๋อที่เมืองไทยไม่มี
มันอืด
อ๋อครับผม
ตะลาว
นี่ครับเรามาดูแมลงกัน
อร่อยตลาด50 50ไปแล้ว
ครับของแปลกๆเยอะครับมาจากทางลาว ด้านนี้จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าจากทางประเทศไทยเลยนะครับ เหมือนตลาดนัดทั่วไปครับด้านนี้ มีทั้งของกินและพวกกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ ผลไม้ก็มีขายเยอะครับตลาดนี้ อันนี้เกาลัดมาจากลาวครับ เม็ดใหญ่มาก เกาลัดเม็ดใหญ่มากเลยครับ อ๋อมีเป็ดไก่งวงขายด้วยนะครับ เรายังเดินอยู่ด้านล่างอยู่นะครับนี่ครับด้านล่างติดฝั่งโขงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินข้างบนต่อนะครับ เดี๋ยวเดินเก็บข้างล่างให้หมดก่อน หนังควายมาอีกแล้วเกาลัดใหญ่ๆ
โล200
นี่ส่วนมากจะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับที่เอามาขายกันตลาดนี้ เห็นชื่อเต็มว่าตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ชาวบ้านกลางนี่บ่ ยังเว้าได้อยู่บ่ภาษาบ้านกลาง
มีลอตเตอรี่ครับใกล้หวยออกแล้วครับตอนนี้ลอตเตอรี่มากันเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะเลาะไปดูข้างบนเลยนะครับตอนนี้เพราะข้างล่างเราเดินครบแล้ว ร้านนี้น่าสนใจครับ กบครับร้านขายกบ
20จ้ะ
นี่กบ
เอากี่ถุงคะ กบจ้ะกบกบกบได้ทุ่งค่ะเห็ดใหญ่ค่ะแม่จ๋า
ร้านนี้ร้านขายกบนะครับ
กบกบกบ
นี่ก็จะเป็นผักแล้วนะครับ มีร้านขายขนมครกด้วยครับ เห็นไหมครับด้านหน้านี่บันไดเนี่ยจะขึ้นไปด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านบนก็จะมีของขายเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายยาวๆครับเอาแบบเร็วๆเลยคลิปนี้ถ่ายยาวๆไม่ตัดต่อเลยนะครับ ดูบรรยากาศกัน ด้านนี้จะเป็นพวกเสื้อกันหนาวมือสองนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ เพราะตอนนี้ที่นครพนมเนี่ยตอนเช้าที่ผมดูอุณหภูมิเนี่ยประมาณ 12 องศานะครับตอนนี้
แปรงสีฟันจากบริษัทจะด้ามละ10 บาทจะเรียนเชิญนะคะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอ๋อเกี๊ยวต้มเกี๊ยวต้ม
ดูกันได้จ้ะ วันนี้บริษัทแปรงสีฟันค่ะได้นำแปรงสีฟันค่ะมาจาก
อ๋อนี่ร้านขายเนื้อแล้วนะครับ
ถูกและดีจ้ะ และมีคุณภาพค่ะและที่ถูกราคาจากที่
อันนี้เป็นข้าวจี่นะครับข้าวจี่
สบู่เชื้อราค่ะสบู่ติดตัวค่ะ บางท่านนะคะชอบคอยทำวิจัยดา สบู่เชื้อรา
มาถึงด้านนี้ ที่ผมเห็นอ๋อข้าวหลามครับเป็นร้านขายข้าวหลาม นี่เป็นข้าวหลามนะครับแล้วก็พวกข้าวต้มมัดแล้วก็มี ฟักทองต้มเลยนะครับ โอ้แม่ค้ามาขายเยอะมากครับตลาดนี้ อันนี้เป็นของทะเลแห้งนะครับแปรรูป หนังควายอีกแล้วครับ ด้านนี้จะเป็นอาหารทะเลแล้วนะครับด้านนี้ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นข้างบนแล้วนะครับนี่ครับถึงทางขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวเดิน จะหมดแล้วด้านล่าง เพราะส่วนมากฝั่งนี้จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าทางไทยแล้วนะครับตอนนี้
เน้นแมงดา
โอ้ร้านนี้ขายดีมากครับ เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันต่อครับ คนเยอะจริงๆครับตลาดนี้ นี่นะครับรีวิวจากด้านบนนะครับข้างล่างเนี่ยที่ผมไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับตรงนั้นน่ะ จะเป็นตลาดขายยาแล้วแบ่งเป็น3แยกนะครับทางซ้ายกับทางขวาจะเป็นแม่ค้ากับทางลาวเยอะนะครับเขาจะพายเรือมาขายของกันนะครับ แม่ค้าเยอะมากครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนต่อครับ ด้านบนเนี่ยส่วนมากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าไทยล้วนๆเลยนะครับ เป็นแนวตลาดนัดครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับ ข้างบนคนก็เยอะไม่แพ้ข้างล่างเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นผลไม้และพวกเสื้อผ้านะข้างบนโอ้หน้ามะขามครับช่วงนี้มะขามเยอะด้วย นี่ครับมะขาม โลละ100ครับสีทองมะขามสีทอง นี่มีร้านขายซูชิด้วยครับ ด้านนี้จะเป็นร้านขายอาหารทะเลนะครับช่วงนี้ ครับนี่ครับมีอีกยาวครับนี่ครับไกลเลยครับแม่ค้าเยอะมาก เดี๋ยวดูกันยาวๆครับคลิปนี้ อ๋อนี่จะเป็นน้องวัวแล้วนะครับ เนื้อวัว อ๋อลอตเตอรี่มาอีกแล้วครับลอตเตอรี่ ทางนี้ก็ลงได้นะครับมันลงได้หลายทางนะครับที่ลงมาข้างล่างเมื่อกี้นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ อ๋อกินจังทาโกยากิ มีแอปเปิลด้วยนะครับ โอ้ขึ้นมาข้างบนมีคนเยอะมากเลยครับตอนนี้ ออกแนวตลาดนัดครับ คนเยอะจริงๆ นี่นะครับเป็นบรรยากาศของตลาดไทยลาวบ้านหนาดนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ ถ่ายให้ดูกันแบบเร็วๆครับ ตลาดนัดจริงๆครับ คนเยอะจริงๆครับตรงนี้ อันนี้เป็นร้านขายไส้กรอกลูกชิ้นปิ้งนะครับ โอ้ไส้กรอกหอมมากเลยครับ อ๋อผมลืมบอกนะครับอาชีพของคนบ้านหนาดเนี่ยเขาจะสานกระติบข้าวอย่างนี้ขายนะครับ เพราะที่ผมมาเนี่ยเห็นนั่งสานกันแบบเกือบทุกหลังคาเรือนเลยครับ อ๋อนี่เป็นหอย อันนี้หอยอะไรอะครับ
หอยเดือ
โอ้มันยังไม่ตายเลยใช่ไหมครับเนี่ยมันกินยังไงครับเนี่ย
เอาไปปิ้งเอาไปต้ม
เอาไปปิ้งไปต้มเหรอครับแล้วอันนี้เหรอครับอันนี้
ไม้ก่อไฟ
ไม้ก่อไฟเป็นเปลือกไม้เหรอครับ ไม่เป็นไรอะไม้สนมันแสดงว่ามันติดไฟง่ายใช่ไหมครับตัวนี้ อ้าวเจอของแปลกนะครับ
ไม่รู้จักไม่เคยมา
อันนี้คือขนมอะไรอะครับ
หม้อน้อยจ้า
หม้อน้อย
จ้า
เป็นของไทยหรือเปล่าครับ ของไทยใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆครับโอ้มีปลาหมึกด้วยครับหนวดปลาหมึกยักษ์ นี่ครับทานแล้วยังมีอีกนะครับ ยาวๆเลยครับยาวๆ
เอาเครื่องในไหม
แถวนี้ซอยจะเล็กหน่อยนะครับอ๋อนี่มีแมลงนะครับแมลงนี่มาจากทางลาวอย่างเดียวเลยนะครับแมลงนี้เมืองไทยไม่มีขายนะครับ
เห็นตลอด ก็ไม่ได้เครียดมันนี่
โอ้ร้านขายหมูร้านนี้คนเยอะมากเลยครับ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับอันนี้ร้านขายโบหิมะครับ6 โล 100โบหิมะ
แม่ครับผมแมวให้มาให้10 โลให้บ่เกิน บ่ถึง
ครับมาดูกันเรื่อยๆนะครับนี่ตอนนี้ก็ใกล้ออกทางออกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะวนไปอีกทางนึงนะครับเพราะมันมีหลายซอยนะครับ
ยังมีลงเงื้อ90ได้อยู่
นี่ครับด้านหน้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกเสื้อผ้าขายนะครับขายเสื้อผ้ากัน โซนนี้คนจะเริ่มน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินกลับนะครับ เดี๋ยวเดินโซนด้านนี้เนี่ยผมจะย้อนแสงหน่อยนะครับแสงอาจจะเข้ากล้องหน่อยนะครับเพราะว่าผมใช้มือถือถ่ายนะครับ
ตั้งเบื้องก้อนก็ได้แม่ที่ใจกัน
โซนนี้จะขายเสื้อผ้าเหมือนเดิมครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะย้อนแสงแล้วนะครับ แสงอาจจะเข้ากล้องหน่อย โอ้ร้านนี้ก็น่าสนใจครับ อ๋อ อบโอ่งครับร้านนี้อบโอ่ง เป็นไก่นะครับเป็นไก่เป็นหางหมูอบโอ่งนะครับอบอยู่ข้างหลังเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าอบโอ่งใช่ไหมครับผม นี่นะครับผมมาดูเขากำลังอบโอ่งกันอยู่เลย โอ้หมักน่ากินมากเลยครับ <laughs> ด้านในก็จะเป็นตลาดอีกนะครับแต่จะมีพวกพืชผลทางการเกษตรทั้งนั้นเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกัน มีต้นไม้ขายด้วยนะครับ นี่มีไก่ขายด้วยครับข้างในนี้ อันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้คือส้มบักเซียนค่ะ
ส้มหมักเสี้ยนอ๋อครับผม
อันนี้ส้มกะหล่ำ
ส้มกระหล่ำก็มีครับขอบคุณครับ นี่ครับอันนี้เป็นบรรยากาศข้างในนะครับตรงนี้อยู่โซนมีหลังคานะครับ เดี๋ยวเราจะทะลุไปข้างนอกเลยนะครับ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นตลาดเหมือนเดิมนะครับแนวตลาดนัดนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ตลาดอีกยาวครับเรายังเดินประมาณสักแค่ 50% เองนะครับอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
แม่ไม่หอยอยู่ลุ่มโลละ50 50 บาทน้อย
อุ้ยเราเจอของแปลกครับ อันนี้คืออะไรอะครับ อันนี้นี่แดงๆเนี่ยลาบเลือดอ๋อเลือดแปรเลือดแปลงหมูอ๋อกินดิบๆอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ใครไม่ชอบก็คั่วกินค่ะ
คั่วกินได้อ๋อนึ่งก็ได้อ๋อ เป็นเลือดแปลงหมูนะครับแดงๆนะครับเลือดโอ้โหมีพริกเกลือ นี่ครับเห็นไหมครับนู่นเนี่ยผมถ่ายดู อีกไกลเลยครับ ตลาดอีกยาวครับ นี่มีข้าวจี่ด้วยนะครับคุณยายทำข้าวจี่อยู่
มันมาน่าจะ2 โล 50ค่ะ2 โล 50 4 โล 100จ้า
คนเยอะจริงๆครับตลาดนี้ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยเลยนะครับตอนนี้ ส่วนมากโซนนี้จะเป็นโซนขายผักนะครับจะมีผักขายเยอะมากเลย มัดละ10 บาททุกอย่างครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนตรงนู้นเลยนะครับเดินไปตรงนู้นอีกจะมีอีกโซนหนึ่ง อ๋อนี่ร้านขายผัดไทยครับ ผัดกันสดๆหลังร้านเลย เดี๋ยวเราไปดูคุณลุงผัดกันครับ โอ้ผัดกันแบบนี้เลยครับ
รุ่นยุคใหม่เขาไม่ถือเงินแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย
ร้านนี้ขายดีมากครับ เราเจอหนังควายแล้วครับหนังควาย โซนนี้เป็นร้านขายผลไม้อีกแล้วนะครับ โซนนี้เหมือนคนเริ่มเบาบางครับเพราะส่วนมากคนเนี่ยจะลงข้างล่างกันหมดนะครับ เพราะข้างล่างเป็นไฮไลท์เลยแม่ค้าจากทางลาวมาขาย คนก็จะไปซื้อจากทางลาวกันเยอะมาก นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายดู เห็นครับข้างล่างครับข้างล่างคนเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาเดินโซนนี้ต่อโซนนี้เรายังไม่เคยมา อ๋อมีร้านขายแมลงด้วยครับจานเล็ก20จานใหญ่50ดูเรื่อยๆครับ นี่เป็นโซนขายเสื้อผ้าเลยนะครับ
เล่นไพ่ได้จ้า
อันนี้ร้านขายหมูปิ้งครับหมูปิ้ง เพราะถ้าเดินสุดตรงนู้นก็จะเริ่มหมดตลาดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินให้สุดเลยนะครับ เพราะส่วนมากข้างบนจะเป็นคนไทยนะครับ บรรยากาศคล้ายๆตลาดนัดทั่วไปครับ ไฮไลท์จะอยู่ด้านล่างครับ สินค้าจากเมืองลาว
สาบะ อืม
นี่สิ่งตรงนู้นก็จะหมดตลาดแล้วนะครับเพราะเราเดินมาน่าจะทั่วแล้วล่ะครับ มาเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ โซนนี้คนเริ่มน้อยเลยนะครับเพราะเป็นประมาณปลายตลาดครับผม นี่มีร้านโตเกียวด้วยครับโตเกียวไส้แตกครับ โซนนี้ก็จะเป็นพวก ชาวบ้านนะครับเอาพวกของมาขายเพราะชาวบ้านที่นี่ก็จะปลูกผักกันเยอะนะครับ ตรงนี้จะเป็นผักล้วนๆเลยที่ชาวบ้านปลูกเองนะครับ
แดน
ใกล้หมดแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นแซนด์วิชอ๋อแซนด์วิชสอดไส้ครับ นี่มีป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์น นี่ร้านขายปลาส้มทอดครับ ร้านนี้เด็ดครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อกินปลาส้มกับแหนม โซนนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองแล้วนะครับ เสื้อผ้ามือสองและโซนนี้ เริ่มหนาวครับ ที่นี่12องศาครับเสื้อผ้ามือสองเสื้อกันหนาวนี่จะขายดีมากครับ นี่หมดตลาดแล้วนะครับ เพราะไปปลาตลาดเนี่ยเป็นร้านเสื้อผ้าแบบรัวๆเลยครับ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ โอ้ร้านนี้ใหญ่มากครับร้านนี้เป็นร้านขายเสื้อกันหนาวมือสองนะครับ โอ้ยมีเสียงเพลงนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดจังหวัดนครพนมครับ น่าสนใจไหมครับ มีอาทิตย์ละ1วันนะครับวันอังคารเท่านั้นนะครับต้องรีบมานะครับถ้าใครจะมานะครับวันนี้ผมก็พาเดินตลาดครบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YinFinFood ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปไหนต่อเดี๋ยวติดตามกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ